บ้านเฮาเนาะ
เออมันคือเห็นบ้านนะว่าจะว่างกันนะ
แกง
จ้า
มันบ่สอน
แซ่บๆเนาะ
เห็ดป่านะจ้าเห็ดป่า
มันสิไปเสียวคนน่ะ
ที่สาวอีสานไปเก็บมาได้สาวอีสานสิผัดเห็ดน้ำมันหอยสู่กินจ้า ผัดเห็ดป่าน้ำมันหอยนะจ้า มีเห็ดหลายก็คิดเฮ็ด เมนูแซ่บๆสู่พี่น้องกินเนาะจ้า
บ่ได้เอาอันนั้นมาขัด
เก็บมาได้แล้วล้างทำความสะอาดให้ยายจันล้างทำความสะอาดกันนะจ้า
หุ่นเด้อ
เดี๋ยวสาวอีสานสิผัดเห็ดน้ำมันหอย ผัดเห็ดป่าน้ำมันหอยสู่กินจ้า
มาหังติเด้อ
ท่านก็มาเอาปูนี่เด้อ
จ้าเห็ดที่สาวอีสานที่นำมาผัดนะจ้าล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยสาวอีสานก็เตรียมเครื่องนะจ้า ก็สิประกอบด้วยเห็ดนะจ้าเห็ดป่าที่เราเก็บได้ นี่ก็สิเป็นต้นหอมซอยนะจ้ามะเขือเทศพริกซอย กระเทียมเราก็โขลกตำนะจ้าก็สิเป็นเครื่องปรุงซอสหอยรสดีนะจ้า ซอสปรุงรสน้ำตาล จ้านี่สาวอีสานเตรียมเครื่องแล้วเดี๋ยวสาวอีสานที่ ข้างกระทะ กันให้เดือดนะจ้าตั้งกระทะให้เดือดให้น้ำมันเดือดแล้วสาวอีสานก็สิได้นำเห็ด ไปผัดนะจ้าแล้วก็ปรุงรส เดี๋ยวตั้งใดรอกินนะจ้า รอชิมรสช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เห็ดเกิดนะจ้าเนาะมันก็ สาวอีสานก็เลยเอาเห็ดมาผัดเห็ดเป็นอีกเมนูหนึ่งนะจ้าให้พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ได้ชิมนำกันนะจ้า จ้ากระทะห่อแล้วจ้าเจียวกระเทียมให้มันหอมจ้า จ้ากระเทียมหอมแล้วนะจ้าเห็ดผัดเลยจ้า สีสันเป็นสีสันธรรมชาตินะจ้าน่ากินน่ากินจ้า เห็ดเขาเก็บมาได้นอกจากเขาสิแกง เขาก็นำมาผัดได้นะจ้าเนาะผัดใส่พวกน้ำมันหอย รสดีเครื่องปรุงน้ำตาลจ้านี่ก็เป็นผัดเห็ดป่า สูตรสาวอีสานบ้านทุ่งนะจ้าที่สาวอีสานบ้านทุ่งเก็บมาได้ สาวอีสานก็เลยมาผัดเห็ดสู่กินจ้าเป็นอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้าเนาะ จ้า เห็ดผัดไว้ก็สุกแล้วจ้า หอมหอมจ้า หอมเห็ดหลาย สาวอีสานก็จะได้เอาเครื่องลงใส่เนาะจ้า สาวอีสานปรุงรสแล้วจ้า ซอสหอย โอ้ เป็นตากินเลยจ้า จ้า รสดี น้ำตาลนะจ้า น้ำตาล ซอสปรุงรสนะจ้า เดี๋ยวสาวอีสานชิมก่อนนะจ้า บ่ต้องบอกไผเลยค่ะ มีความหอมความแซ่บเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ก็เป็นผัดเห็ดแล้วค่ะ ที่สาวอีสานผัดเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสาวอีสานชิมให้เบิ่งเด้อจ้า ความแซ่บความนัว มีความหวานของเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ที่เขาเก็บมาใหม่ๆ แซ่บจ้ะ นอกจากเฮาสิหมกสิแกงเนาะจ้า เฮาก็ยังมาเฮ็ดคลิปผัดเห็ดป่าสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งเด้อจ้า มาชิมนำกัน แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย